ผู้ว่าชัชชาติส่องงานอัณฑะเหมียวครองเมืองสะบัดแปรงส่งสารชวนหาบ้านให้หมาแมวจร ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับคนจัดงานนะแต่ผมถามว่าผู้ว่าเนี่ยให้ความสำคัญอะไรบ้างกับสิ่งที่หาเสียงไว้สองร้อยสิบสี่ข้อซึ่งผมยืนยันเลยว่า ยังไม่เห็นสองร้อยสิบสี่ข้อที่หาเสียงไว้อันไหนเป็นรูปธรรมอันนี้เกินอายุ ครึ่งหนึ่งของการเป็นผู้ว่าแล้วนะผู้ว่าเนี่ยสี่ปีไม่ต้องมาโมเมทราฟฟี่ฟองดู ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า นโยบายหลักยังไม่สำเร็จสักอันเดียว นะสวนสิบห้านาที คืนทางเท้าปรากฏมึงคืนทางเท้าให้แม่ค้า สวนสิบห้านาทีกี่โมง ฮอกเกอร์เซ็นเตอร์กี่โมง เอาสายไฟลงดินกี่โมง ถูกไหมน้ำไม่ท่วมกี่โมงรถไม่ติดกี่โมงฝุ่นไม่มีกี่โมงนักสืบฝุ่นฝุ่นสืบถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วนักสืบฝุ่นฝุ่นถึงไหนแล้ว จิตใจทำด้วยอะไรคะเนี่ยผู้ว่าไข่แมวครับไม่ใช่ไข่คิงคองเออแต่รูปนี้มันคงไข่คิงคองคุณดูดิคุณดูดิคุณแหวกดูนะ ไข่แมว ฮะนิทรรศการไข่แมว เห็นยังเห็นยังเห็นยังอันเนี้ยเห็นยังอ่ะถ้าไม่เห็นสไลด์ สไลด์ นี่มาเบอเริ่มเลย ตอนแรกผมดูไอ้นิทรรศการหอมแดงเลยวะ <laughs> นิทรรศการหอมแดง นิทรรศการหอมแดงเออ เนี่ยน้ำท่วมจะเป็นจะตายเนี่ยประชาอุทิศนะ ประสานมิตรสุขุมวิทยี่สิบสามถูกไหมเออพัฒนาการวันนี้ที่เห็นเนี่ยเออบางนาเนี่ยอืม คุณเห็นไหมผู้ว่าเขามีความสุขเออไข่แดงมาเลยเนี่ยอืม ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ก้นไข่แดงเออพูดจริงก็ทำ โครงการทำหมันหมาแมว มันก็เลยเป็นรูปไข่ไง เออนะอาจจะดูเออ X หน่อยละกันแต่ว่า เขาเขาทำมาอย่างเงี้ยเนี่ย อืมนะเขาทำมาอย่างเงี้ยนิทรรศการน่ะ คือผมก็ไม่ได้ต่อต้านหรอกนะจะทำหมงทำหมันแมวอะไรเนี่ยแต่ว่าเฮ้ย เออถ้าบ้านเมืองมันรถไม่ติดฝุ่นไม่มีนะไม่ท่วมเนี่ยทำไปเหอะนี่ นะทำไปเหอะ ดูดิซูมแพ็คคุณซูมสิคุณซูมดูคุณแหวกดูดิ ก็ต้องเรียกไข่แมวไงพวกว่าไข่แมวไง เนี่ยเมื่อกี้สีขาวไม่เห็นใช่ไหมคราวนี้มาแดงเป็นหัวหอมมาเลยเนี่ยหอมแดงเลยแชลลอตเนี่ย ชมพู่เพชร <laughs>